มีการประชุม แต่ว่ายังไม่ได้ทันเริ่มก็มีการเลื่อนออกไปนะครับ การเลือกประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติ เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ผมพูดภาษาชาวบ้านแบบนี้ บางคนเขาบอกว่า บรรดาคนในแบงก์ชาติ บรรดากลุ่มของอาจารย์เนี่ย แล้วก็มีคนที่คิดอาจารย์ สองร้อย กว่าคนอีกนะอาจารย์ที่ลงชื่อกันเนี่ย ไม่เห็นด้วยที่คุณกิตติรัตน์ณระนองนะครับ จะเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ แบบนั้นจริงหรือไม่ผมถามอาจารย์ตรงๆเลย
ตอนนี้คนที่ร่วมลงชื่อเนี่ยไม่ใช่สองร้อยกว่า
ครับ
หกร้อยกว่าเรียบร้อยแล้วเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม ครับ
และถ้ารู้ว่าเขาเลื่อนต่อไปเนี่ยเผลอๆจำนวนจะมากขึ้นเรื่อยๆอีก
ครับ
ถามว่าเราไปไม่อยากให้คุณกิตติรัตน์เป็นประธานบอร์ดใช่ไหมถ้าถาม
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องชื่อคนเลย
อืม
ด้วยความสัตย์จริง
ครับ
ตอนที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้พูดเลยว่ากิตติรัตน์เหมาะหรือไม่เหมาะใครจะเหมาะหรือไม่เหมาะไม่ได้พูดเลย เราพูดแต่เพียงแค่ว่า ตัวบอร์ดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้าง
ครับ
เราพูดว่าบอร์ดเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงและมีอำนาจมากที่สุด ก็คือสองสามเรื่อง
ครับ
คือหนึ่ง ไปแต่งตั้งกรรมการ อยู่ในคณะกรรมการ นโยบายการเงิน
ครับ
ไปแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไปในกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน แล้วก็อีกอันหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งคณะกรรมการ ชำระเงินหรือการการการชำระเงินอันนั้นยังยังไม่ค่อยสำคัญ
ครับ
ในในงานนี้เท่าไหร่แต่สองอันแรกสำคัญ
ครับ
ถามว่าสำคัญตรงไหน คุณเคยได้ยินกนงใช่ไหมครับ
ครับ อาจารย์ครับ
กรรมการนโยบายการเงินเนี่ยที่เขาประชุมกันวันพุธแล้วก็เว้นพุธสองพุธแล้วก็ประชุมกัน แล้วก็กำหนดอัตราดอกเบี้ย
ครับ
คุณว่าอัตราดอกเบี้ยสำคัญไหมสำหรับประเทศ
สำคัญฮะอาจารย์
อัตราดอกเบี้ยคือราคาของเงิน ถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้น
ครับ
หรือลงก็ย่อมย่อมส่งผลกระทบ ใช่ไหมครับ
ครับ
กรรมการนโยบายสถาบันการเงิน ก็เป็นคนที่ไปกำหนด นโยบายเกี่ยวกับสถาบัน ก็คือธนาคารทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็ สถาบันการเงินทั้งหลาย ว่า เราจะเพิ่มเราจะลดเราจะมีควบคุมให้เขาต้องมี reserve อย่างไรอันนั้นก็เป็นเป็นอีกชุดหนึ่ง
ครับ
คราวนี้กรรมการแบงก์ชาติหรือที่เราบอร์ดแบงก์ชาติ ไม่ได้ไปมีส่วนล้วง ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร
ไม่มี ไม่มีส่วนนั้นไม่มีไม่มีอำนาจนั้น
ไม่มีส่วนนั้น แต่มีอำนาจในการ ส่งคนหรืออนุมัติคนผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไปอยู่ในบอร์ด
อืม
เออมันไม่ได้มีอำนาจโดยตรงในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยหรือหรือหรืออัตราการแลกเปลี่ยนเงิน
ครับ
แต่ส่งคนเข้าไปอยู่ในบอร์ดได้
ก็คือสรรหาได้ เลือกได้ ตัดสินใจได้แบบนั้น ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
ถูกต้องครับ
อา
เพราะอะไรครับกรรมการนโยบายการเงินมีเจ็ดคน
ครับ
มีคนของแบงก์ชาติขณะนี้คือคนที่ทำงานประจำอยู่ในนั้น
ครับ
คือตัวผู้ว่าและรองอีกสองคน
ครับ
เป็นสามคนอีกสี่คนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
สี่คนนี้เป็นคนที่บอร์ดแบงก์ชาติมีกติกาตั้งกติกาสรรหาและเป็นคนที่เลือกและส่งไปสี่คนนี้
อืม
ตกลงสี่กับสามเนี่ยคุณคิดว่าเวลาโหวตกันแล้วใครจะชนะ
นี่อันนี้นะอาจารย์ สี่ ครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับ
คือดูแล้วมันไม่มีอะไรแต่ว่าอ่ะถ้าดูลึกๆมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ครับ
เช่นเดียวกันเลยกับกรรมการนโยบายสถาบันการเงินบอร์ดอันนั้นอาจจะมีสิบเอ็ดคนแต่คนแบงค์ชาติจริงๆก็มีอยู่แค่นั้นเป็นเสียงส่วนน้อย
ครับ
เพียงแค่ สามสี่ คนและที่เหลือก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่กรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยคือบอร์ดแบงค์ชาติส่งเข้าไป
ครับ เออ ขอความรู้อาจารย์นิดครับ กรรมการนโยบายสถาบันการเงินหน้าที่รับผิดชอบคืออะไร ถ้ากนง.เราอาจจะคุ้นชินนะอาจารย์ แต่ อ ไอ้ตัวที่สองนี่คืออะไรครับ
ตัวที่สองนี้ก็คือคุณควบคุมสถาบันการเงินคือ
อืม
ธนาคารทั้งหลาย
ธนาคารพาณิชย์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ
ธนาคารพาณิชย์
ครับ
รวมทั้งสถาบันการเงินอื่นด้วยและคุณคุณก็รู้ว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าไม่กำหนดว่าเขาจะต้องมี reserve ไว้เท่าไหร่ถ้าคนแห่ไปเบิกเงินเขาไม่มีทิ้งพอบอกว่าคนข่าวออกไปว่าเบิกเงินแล้วธนาคารนี้ไม่มีเงิน
ครับ
คุณคิดว่าไงเจ๊งไหม
จริงครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเขาจะ regulate อย่างนี้และตอนต่อไปจะมีธนาคาร virtual bank ก็คือไม่ต้องมีตัวสำนักงานแต่ทุกอย่างใช้ออนไลน์หมดเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงกำลังจะออกมาใครจะได้
ครับ
license license จะมากน้อยแค่ไหน
ครับ
คุณว่าพวกนี้มีผลประโยชน์ไหม
มีครับอาจารย์ครับ
อ่ะกลับไปกนง.
ครับ
อัตราดอกเบี้ยจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยมีผลประโยชน์ไหม
มีครับ
ถ้าคุณรู้ล่วงหน้า
ครับ ผมรวยผมรวยครับอาจารย์
วันหนึ่ง <laughs> คุณตอบได้เลยว่าคุณรวยเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่มืออาชีพจริงๆและทางการเมืองส่งเข้ามาเมื่อไหร่
ครับ
คุณก็คุณก็พูดคุณก็รู้แล้วว่ารวยคุณรวย
อืม อืม
และในอดีตก็เคยเกิดใช่ไหม
อืม
สมัยปี สี่สิบ ที่เราเคยเกิดปัญหาเรื่องต้มยำกุ้งเราลดค่าเงินบาทอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีข่าวออกมาว่ามันมีคนรู้ล่วงหน้าแล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยมหาศาลทางการเมืองด้วย
อืม
คราวนี้ เราเนี่ย ตอนนี้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราก็เป็นห่วงแต่ยังไม่มากเท่ากับหลักการ หลักการคืออะไร
ครับ
ถ้าการเมืองส่งเข้ามาในในธนาคารแห่งประเทศไทย ทางการเมืองกับธนาคารประเทศไทยมีวัตถุประสงค์หรือมีแนวคิดที่แตกต่างกัน ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย การเมืองต้องการ ให้เศรษฐกิจฟู่ฟ้ารวดเร็ว เพราะอะไรคุณเก่งรู้ไหม
ก็น่าจะ น่าจะขายประชาชนได้ง่ายนะอาจารย์
หนึ่งขายประชาชนได้ง่ายและสองเขาก็คิดว่าตัวเขาเองไม่แน่
ครับ
อยู่ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่เนี่ยมันต้องทำหาเสียง
ครับ
ไม่งั้นเลือกตั้งคราวหน้าเขาเจ๊ง ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะได้ควิกวินหรืออะไรก็ตามที่โอ้พอเขาขึ้นมาแล้วเศรษฐกิจมันฟู่ฟ้า
ครับ
ทำไงนะครับถ้าลดอัตราดอกเบี้ยเศรษฐกิจก็ดูฟู่ฟ้าถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแนวโน้มที่คุณได้ยินกดดันตลอดออกมาพูดตลอดทำไมอัตราดอกเบี้ยไม่ลดอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็จะได้ยิน
ครับ
ก็ ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้นี่ผมไม่ได้พูดคนเลยนะนี่พูดกันหลักการหมดเลย
ครับ หลักการว่ารัฐบาลเป็นแบบนี้น่าจะทั่วโลกแหละอาจารย์
น่าจะเป็นทั่วโลก
ครับ
นะครับ แต่ธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้ดูเศรษฐกิจระยะสั้นเท่านั้น
ครับ
แต่ดูระยะยาวด้วยว่า จะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจมีเสถียรภาพ ไม่ใช่ฟู่ฟ้า แล้วในที่สุดก็ล้มหรือฟุบลง
ครับ
ถามว่า ผมเนี่ยเป็นคนนอกธนาคารแห่งประเทศไทยแต่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มองเข้าไป พวกเราเข้าใจดีว่า เราก็อยากให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเจริญเติบโต
ครับ
จี ดี พี ให้สูงเราก็ชอบ จี ดี พี คืออะไร จี ดี พี ก็คือเอารายได้ของคนทั้งประเทศรวมกัน
ครับ
ถ้ามันโตขึ้นโอ้มันก็ดีสิประเทศไทยมีรายได้รวมกันโตขึ้นทำไมใครจะไม่ชอบ แบงก์ชาติก็ชอบพวกผมก็ชอบ
ครับ
แต่ มันต้องโตที่สอดคล้องกับศักยภาพของปัจจัยการผลิตของเรา ถ้าเรามีศักยภาพที่ดี
ครับ
สมัยเดิมเราเคยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเราโอ้การผลิตของเราแข่งขันกับประเทศอื่นได้เรามีความได้เปรียบ สูงไอ้ จี ดี พี มันก็ควรจะสูง
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มาประเมินศักยภาพแล้วคุณเก่งก็เคยคงได้ยินว่า เราเริ่ม ด้อยลงในเรื่องความการความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็คิดว่า จี ดี พี ก็โตได้ไม่ใช่ไม่โตแต่อาจจะประมาณสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อยคุณจะไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ฟองสบู่ คุณทำได้
ครับ
แจกเงินลูกเดียวให้คนออกมาใช้จ่ายกันลูกเดียวมันก็ดูเศรษฐกิจก็ฟู่ฟ้า
ครับ
แต่มันไม่ใช่ของจริงใช่ไหมครับ
อืม อาจารย์กำลังจะฉายภาพให้เราเห็นว่ารัฐบาลมี มีทำนองเนี้ย ธรรมชาติแบบนี้ ไม่ได้พูดถึงชื่อนะอาจารย์นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเลย
แต่แบงก์ชาติ หรือว่าธนาคารกลางก็ทำงานอีกแบบ
ก็จะต้อง ถูกต้องคิดระยะยาวให้กับประเทศ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นธนาคารกลางเนี่ยตั้งแต่สมัยอาจารย์ป่วยเป็นต้นมา
ครับ
จะต้องนึกถึงเสถียรภาพและจะต้องแข็งขืนถ้ามันไม่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าธนาถ้ารัฐบาลอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ฟัง
ครับ
แต่ ต้องเป็นอิสระในการที่คิดถึงระยะยาว
ครับ
บางทีก็จะต้องแข็งขืน
ครับ
คุณลองคิดดูถ้ารัฐบาลบอกลดอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็ลด รัฐบาลบอกอ่ะขึ้นแบงก์ชาติก็ขึ้น ต่อไปใครเชื่อแบงก์ชาติไหมครับ ต่างประเทศธนาคารกลางทั่วโลกเขาจะเชื่อแบงก์ชาติไหมครับสถาบันการเงินเขาจะเชื่อแบงก์ชาติไหมครับ เพราะว่ารัฐบาลสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
ครับ
แล้วถ้าเกิด คนเขาเกิดกริ่งเกรงขึ้นมาว่าโอ้มันสั่งอะไรให้ทำเพราะฉะนั้นพอทำแล้วมันรวยกันหรือเปล่าไอ้พวกไอ้พวกสั่ง
เออ
มันก็มันก็จะเริ่มมีปัญหา
ครับ
คุณเคยได้ยินใช่ไหมว่าประเทศที่มีปัญหาอาร์เจนตินาก็ดีเวเนซุเอลาก็ดีเนี่ยที่ที่มีปัญหา
ครับ
ก็เพราะว่าธนาคารถูกครอบงำจากกลุ่มการเมือง
ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่เก่งตั้งไว้วันนี้ มันจะไปแนวทางนั้นเหรออาจารย์ เก่งบอกคุณผู้ชมก่อนนะ ผมใส่ question mark ไว้นะ ไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้าย ไม่ใช่ full stop นะอาจารย์ เดี๋ยวทัวร์จะมาลงผมว่าเป็นการกล่าวหา ผมใส่ question mark ว่ากำลังจะเป็นแบบนั้นเหรออาจารย์ว่าการเมืองเข้ามาแทรกแซงครอบงำจากการที่เขาน่าจะทำตามระบบระเบียบนะอาจารย์ว่าก็คลังเลือกได้หนึ่งคนนี่เสนอได้หนึ่งคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบตรงนั้นขอผมไปสิ่งที่
ส่วน ครับ
หลักการที่น่าเป็นห่วงอีกอีกอันหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ตัวบอร์ดของแบงก์ชาติ ไม่ใช่เพียงแค่ มีอำนาจอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้ แต่มีอำนาจในการพิจารณาเงินสำรอง
ครับ
ที่แบงก์ชาติมีอยู่ เงินสำรองของประเทศ
ครับ ครับ
คุณก็รู้ว่าเงินสำรองของประเทศนั้นมีความสำคัญมาก เป็นเงินที่ใช้ สำรองเงินตราเงินตราที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นก็เป็นกระดาษเฉยๆไม่ไม่มีความหมายถูกไหมครับ มันจะต้องมีว่าเออเรามีของจริงนะมีทองมีเงินตราต่างประเทศสำรองไว้ เพราะว่าเราเนี่ยมีความมั่นคง
ครับ
คนจึงเชื่อถือเงินบาทเรา คนจึงจับจ่ายใช้สอยและเชื่อเชื่อเงินบาททั้งหลาย
ครับ
นี่คุณเคยได้ถ้าคุณตามตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายก และไล่มาเรื่อยๆ
ครับ
คุณจะได้ยินว่านักการเมืองเนี่ยชอบพูดว่า เราเก็บไว้ทำไมสำรองเยอะแยะ น่าจะเอาออกมากันออกมาใช้บ้างบางส่วน การออกมาลงทุนการเอามาใช้เก็บไว้อย่างนี้ไปฝากธนาคารต่างประเทศเราไปฝากอเมริกาได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ศูนย์จุดเท่านั้นเท่านั้นเองเราเอามาทำดีกว่าเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
เราน่าจะเขาก็บอกว่าเราน่าจะทำอย่างสิงคโปร์น่าจะทำอย่างอย่างนอร์เวย์ Sovereignty Fund เอามาลงทุนเป็นเทมาเซกมาลงทุน ผมคิดว่าอันนี้น่าเป็นห่วง
หลักคิดนี้ถูกไหมอาจารย์
หลักคิดนี้น่าเป็นห่วง
ครับ
คือถ้ามันมากจริงแล้วมันเกินไปแบงก์ชาติเขาก็จะต้องค่อยๆพิจารณา
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าถ้าคุณสามารถถ้าบอร์ดตัวบอร์ดนะ สามารถที่จะไปเอาเงินสำรองมาได้ คุณเป็นห่วงไหมว่า ตอนนี้รัฐบาลมีแนวโน้มจะลดแลกแจกแถม เคยประกาศว่าจะแจกเงินทุกคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทอายุ สิบหก ปีขึ้นไปใช้เงิน หกแสน กว่าล้าน
ครับ
แล้วจะแจกเนี่ย จะใช้ digital currency ก็คือเงินดิจิทัลซึ่งมันจับต้องไม่ได้แต่ว่าให้มาซื้อขายกันได้ เท่ากับพิมพ์แบงค์ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ท้วงติ่ง เพราะ ธนาคารแห่งประเทศไทยมีพระราชบัญญัติเงินตราที่บอกว่า คุณอยู่ดีๆคุณพิมพ์แบงค์อย่างนี้ไม่ได้หรอกคุณจะต้องมีเงินหนุนหลัง
ครับ
เขาก็บอกรัฐบาลไปนะครับว่าผู้ว่าแบงค์ชาติก็ตอบไปว่า ทำได้แต่คุณต้องมีเงินบาทจริงๆหนุนอยู่ข้างหลังหกแสนล้าน
ครับ
คุณจึงเอา ให้เขาใช้ดิจิทัลซื้อขายกันหกแสนล้านต้องมีเงินสำรองจริงๆหกแสนล้าน ในที่สุดรัฐบาลก็เลย หาเงินไม่ได้
ครับ
ก็เลยทำตามที่นักวิชาการเคยเสนอว่าถ้าอย่างนั้นก็แจกให้เล็กลงสิเฉพาะคนจนและคนเปราะบางตอนนี้ก็ทำอย่างนั้นอยู่ก็พอทำได้ตรงนั้น
ครับ
คนก็เลยมีความเป็นห่วงว่า ถ้ารัฐบาลมีแนวโน้มจะใช้เงินแบบนี้ และเงินสำรองถ้าเกิดบอร์ดของแบงก์ชาติ
ครับ
เอาเงินสำรองออกมา มันจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตไหม
อาจารย์คิดถึงขนาดว่าถ้าประธานบอร์ดแบงก์ชาติอยากสนองนโยบายของรัฐบาลที่ทำอยู่จะเอาเงินสำรองของประเทศออกมาใช้แบบนั้นเหรออาจารย์
ไม่ใช่ประธานบอร์ดคนเดียวด้วยต้องบอร์ดทั้งคณะ
ครับ อะฮะ
และบอร์ดทั้งคณะนั้น
ครับ
องค์ประกอบเนี่ยมันก็มาจากที่รัฐบาลส่งเข้ามาเนี่ยเยอะ คราวนี้คำถามคือ เราต้องคิดเผื่อไว้ ในทางร้ายก่อน
ครับ
ถามคุณว่า มันเผื่อไปอย่างปริวิตกไปโดยที่มันไม่มีมูลไม่ได้กลิ่นอะไรบ้างเลยเหรอ
อา
หรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะอาจารย์ วิวิวิตกกังวลไปหรือเปล่า
ใช่ไหม
เขาจะทำขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกังวลเกินไป
เขาจะเอาเงินสำรองออกมาใช้เพื่อ
เออ
ตอบสนองนโยบายรัฐบาลแบบนั้นไหม
ถ้ารัฐบาล นี้คนของรัฐบาลนี้ไม่เคยพูดมาก่อน ก็ปริวิตกไปเองเกิดนิวรณ์
ครับ
เอาเอง
ครับ
แต่ถ้าคุณตามเศรษฐกิจของประเทศไทยมาคุณก็จะเริ่มมองเห็นว่า ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณก็พูด
ครับ
จิตติรัตน์ก็เคยพูด ผมไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราเราไม่อยากให้คนนู้นคนนี้แต่ว่า มันมีคนในกลุ่มเนี้ย
ครับ
ที่ออกมาพูดในแนวนี้
จริง คุณผู้ชม เพราะว่าผมไม่ทันหรอกนะยุคนั้นอาจารย์ แต่ผม search ข้อมูลว่ามีคนพูดแบบอาจารย์พูดไหม ก่อนเข้ารายการสักแป๊บหนึ่ง ก็มีร่องรอย
มีไหม
มีร่องรอยในข่าว ที่มีหลักคิดแบบนั้น
ใช่ เขามีความคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย นี่เป็นอีกอำนาจหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็แสดงความเป็นห่วงเท่านั้นเองเมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะผมผมก็ขัดคอคุณให้มันจบ
แบบนี้อาจารย์ว่าการเมืองเข้ามาแทรกแซงครอบงำในการเลือกประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย จริงไหมแล้วผมก็ตั้งคำถาม ซักอาจารย์กลับมานะครับว่า แต่ว่าชื่อของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยก็ถูกเสนอเข้ามาในระบบเข้ามาในระเบียบเนี่ยอาจารย์กระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังก็เสนอมา หนึ่งท่านแบงก์ชาติก็เสนอได้อีกหนึ่งเท่าก็คือสองท่านที่แบงก์ชาติเสนอแล้วเขาผิดอะไรอาจารย์
อืม คือถ้าคุณดูตามตัวหนังสือนั้นไม่ผิดหรอก
ครับ
เพราะว่า ในเมื่อคุณบอกว่าเสนอหนึ่งคนก็คือคุณกิติรัตน์
ครับ
ก็ต้องพูดถึงคุณกิติรัตน์นะแต่ผมไม่อยากพูดเรื่องตัวคนนะแต่ว่าเอาละเมื่อคุณพูดขึ้นมาว่าหนึ่งคนคือกิติรัตน์และอีกสองคนที่แบงก์ชาติเสนอเข้ามา ประการที่หนึ่ง ถ้าคุณดูตามตัวหนังสือ ไม่ต้องรู้ ว่าประเทศไทยเป็นยังไง
ครับ
คุณกิติรัตน์ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง คุณติรัตน์คุณกิติรัตน์ไม่ได้เป็นที่ปรึกษานายกแล้วคุณกิติรัตน์ไม่ไม่ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีเหมือนที่เคยเป็นคุณกิติรัตน์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้ว
ครับ
คุณกิติรัตน์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้ว นี่เป็นอดีตไปหมดแล้ว
คุณสมบัติเขาได้หมด
เออปัจจุบันนี้ลาออกยุติบทบาทที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้ว
ครับ
ถามคุณว่าคุณเชื่อไหมว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์ทางการเมืองถ้าคุณเชื่อผมก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
แต่คุณเชื่อป่ะถามกันเอาเอากันด้วยใจอย่างนี้แหละ
อาจารย์ถามกลับคนที่วิจารณ์แบบนี้ถูกไหมว่าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยไม่มีการเมืองอยู่ข้างหลังแล้ว
ก็ ถามคุณด้วยคุณ
<laughs> ลำบากนะอาจารย์ ผมตอบผ่านผ่านกล้องเลย
อ่าอ่าอ่าคุณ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 เชื่อไหมล่ะด้วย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 บริสุทธิ์ใจอ่ะ
ครับ คุณผู้ชมช่วยผมตอบมาหน่อยพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้ว่าเชื่อกันไหมถ้าฟังกันอยู่
อ่า คราวนี้ ผมรู้ว่า กติกามันให้รัฐบาล ส่งชื่อมาได้
ครับ
และจริงๆแล้วไม่ใช่ส่งได้คนเดียวนะหลายคนก็ได้นะ
ครับ
แต่ถ้าส่งกี่คนแบงก์ชาติสามารถส่งได้สองเท่า
ครับ
คราวนี้ มันเป็นเรื่องน่าลำบากใจว่ารัฐบาลเขาจะส่งใครมาเขาก็ต้องส่งคนที่เขาไว้ใจ ส่งคนที่เขาพอใจ
ครับ
เขาไม่ส่งคนที่ที่เขาไม่พอใจหรอกหรือหรือขัดแย้งกับเขาหรือไม่เห็นด้วยกับเขาไปถูกไหมครับ คราวนี้เราก็จะต้องดูว่าถ้าคนที่ส่งมา เขาส่งมานะ มันเคยแสดงอะไร
ครับ
เคย background ของคนเป็นอย่างไรมีความสัมพันธ์อย่างไร
ครับ
คุณจะให้คนตัดสัมพันธ์เหมือนกับเหมือนกับลาออกลาออกลาออกอย่างนั้นน่ะเป็นไปได้ไหม และเมื่อคุณกิตติรัตน์เร็วๆนี้
ครับ
ยังเคยพูดอะไรเกี่ยวกับแบงก์ชาติบ้าง สมัยที่เคยดำรงตำแหน่งเคยพูดอะไรเกี่ยวกับธนาคารแห่งประเทศไทยบ้าง เช่น ผู้ว่าประสานไตรรัตน์วรกุล
ครับ
ตอนนั้นเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคุณกิตติรัตน์บอกถ้าผมปลดได้ผมปลดแล้ววันละสามครั้ง มันจะ digital footprint มันมีเต็มไปหมดเลย ใช่ป่ะ
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้คนกลัวไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้ก็ออกมาพูดเรื่องอัตราดอกเบี้ยอะไรต่อมีอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นโอเคอันนี้มันเกมละ
ครับ
ผมไม่อยากจะพูดถึงคนเลยนะผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ว่าถามว่ามันพันกันกับทางการเมืองไหมแล้วแล้วก็จะมีแรงแนวโน้มจะกดดันแบงก์ชาติไหมหรือจะ เข้าไปครอบงำไหมคุณก็คิดเอาเอง คราวนี้ไอ้กติกาที่เมื่อกี้คุณหยิบกติกามาเออมันก็เป็นไปตามกติกาเขาเสนอหนึ่งคนแบงก์ชาติเสนอสองคน
ครับ
แล้วก็มีกรรมการสรรหากรรมการสรรหาก็เลือกสิ
ครับ
หนึ่งคนที่ธนาคารที่กระทรวงคลังเสนอ
ครับ
ดูเผินๆโอ้โหกระทรวงคลังเนี่ย เสียเปรียบนะเพราะสองคนเนี่ยแบงก์ชาติเสนอ
ครับ
กรรมการสรรหาสามารถเลือกจากสามเหลือหนึ่ง
ครับ
โอกาสแบงก์ชาติน่าจะดีกว่า แต่ขอโทษถ้าคุณวิเคราะห์ให้ลึก
ครับ
โอกาสแบงก์ชาติน่าจะเร็วกว่า
เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะอะไร เพราะ หนึ่งเสียงแตก
ครับ
กรรมการสรรหามีอยู่เจ็ดคน
ครับ
เสียงแตก
ครับ
เพราะว่าคุณเสนอสองคน พอเสียงแตกกันก็แพ้คนนี้ถูกไหมครับอันนั้นอันที่หนึ่งนะ อันที่สอง ถ้ากรรมการสรรหา จิ้มได้ หรือ มีมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลที่สั่งได้
ครับ
คุณเสนอมาสามให้เลือกคนหนึ่งมันก็เลือกไอ้คนที่รัฐบาลเสนอมาอยู่ดีอะ
ครับ
จริงป่ะ และยิ่งพอเห็นเสียงแตกด้วยอ่ะชัดเลยเนี่ยไม่ดูไม่น่าเกลียด
ครับ
ยิ่งเสียเปรียบไปด้วย ก็มาถึงประเด็นว่า แล้วกรรมการสรรหาเจ็ดคนมาอย่างไง
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านชื่อให้คุณผู้ชมฟังเลยแล้วกันนะอาจารย์
อ่ะได้ได้
คือประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยเขาเลือกโดย เจ็ด คนนี้นะครับคุณผู้ชมผมอ่านชื่อแล้วก็ไปไวๆให้คุณผู้ชมฟังนะครับ คณะกรรมการสรรหาบอร์ดแบงก์ชาติผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ท่านแรกเป็นประธานนะครับ คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะครับ อดีตปลัดกระทรวงการคลัง ท่านที่สองนะครับ คุณบุญยฤทธิ์นะครับ ท่านที่สามนะครับ คุณอัชพรนะครับ ท่านที่สี่คุณประกรณ์ ท่านที่ห้าคุณสิทธิพงศ์ท่านที่หกคุณวิทูล ท่านที่เจ็ดคุณวรวิทย์ จริงๆมันมีรายงานข่าวออกมาแล้วด้วยแหละเดี๋ยวเราไปพูดกันว่าใครออกเสียงยังไงแบบไหนเดี๋ยวผมคงได้อ้างรายงานข่าวอาจารย์เชิญเลยฮะ
รายงานข่าวนั้นน่ะก็คาดหมาย
ครับ
ดูจากพฤติกรรมและประวัติของแต่ละคนก็เลยคาดหมายกันไปอันนั้นก็แล้วแต่เขา
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าผมผมชอบพูดในหลักการ
อืม
ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องตัวคน
ครับ
และกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมนั้นเราก็พูดกันแต่หลักการหมดเลย ผมยืนยันได้ว่าเราไม่ได้พูดถึงตัวคนเลยแต่วันนี้เมื่อคุณถามตัวคนผมก็จำเป็นต้องพูดนะอ่าอ่า
ครับ ก็จำเป็นต้องถามเหมือนกันนะอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่าให้ให้ให้ไปดูเบื้องหลังของเขา
อ่ารู้ นักวิชาการไอ้สื่อมวลชนก็ต้องเอาให้ถึงที่สุด
ครับ
นั่นเป็นหน้าที่คุณ ผมก็จะตอบเท่าที่จะตอบได้
ครับ
เพราะผลหลายคนผมก็ไม่รู้จัก เจ็ดคนมาอย่างไงก่อน กฎหมายเนี่ยเขียนว่า ให้คณะกรรมการคัดเลือกหรือสรรหาก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ย มีเจ็ดคน
ครับ
มาจากอดีตปลัดกระทรวง และหน่วยงานระดับสูงเช่น สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
กฤษฎีกา และผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
มันมีสิบหน่วยงานเอาระดับท็อประดับสี่สิบเอ็ดคือปลัดกระทรวงหรือหัวหน้าหน่วยงานระดับเลขาธิการ
ครับ
เอาอดีต
ครับ
ตอนเราดูกฎหมายทั่วๆไปแล้วว่าเอออดีตก็ดูดีนะอดีตระดับปลัดกระทรวง
อ้อ
คงจะเป็นคนที่หลุดจากการเมืองไปแล้วด้วยเพราะว่าไม่ต้องกลัวเพราะเป็นอดีตปลัดไม่ใช่เป็นปลัด ก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอ
ครับ
ลองวิเคราะห์ต่อ แต่ละกระทรวงมีอดีตปลัดขณะนี้เนี่ยกี่คน
อือฮึ
อาจจะไม่ใช่คนเดียวใช่ไหม
ครับ
อาจจะสามคนใช่ไหมสมมุติแล้วกันว่าแต่ละกระทรวงหรือแต่ละหน่วยงานมีอดีต ระดับผู้นำสามคน
ครับ
สิบ สิบกระทรวงหรือสิบสถาบันมีทั้งหมดก็สามสิบ
ครับ
ถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณจิ้มจากสามสิบเหลือเจ็ดเนี่ย
อืม
คุณสามารถจะเลือกคนที่คุณไว้ใจได้ไหม ใช่ไหมครับ มันเปิดช่องให้เห็นว่ารัฐบาลเขาสามารถจะจิ้มเขาก็เลยจิ้มได้บุคคลเช่นคุณสถิต
ครับ
เช่นคุณนี้คนโน้น ออกมา แล้วก็เลยสื่อมวลชนก็เลยตามไปดูว่าแล้วแต่ละคนมีประวัติอย่างไร
ครับ อา
ขณะนี้ต้องคดีอะไรหรือเคยต้องคดีอะไร และไปพัวพันกับรัฐบาลนี้มากน้อยแค่ไหนในอดีตคุณคุณก็คุณก็เห็นที่เขาแคะกัน ผมจะไม่พูดตรงนั้นละเพราะว่าไปหาไปหาดูเอาเองก็ได้
ครับ ผมให้ hint คุณผู้ชม ผมก็เอามาพูดในรายการไม่ได้ เพราะผมไม่ได้ไปหาเอง ฐานเศรษฐกิจเขาเขียนไว้นะครับ ประวัติทั้ง เจ็ด คน เจ็ด ท่านที่อาจารย์บอก ครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าอะไร รัฐบาลจิ้มได้จาก สามสิบ คน จิ้มมาให้เหลือ เจ็ด คน รัฐบาลก็น่าจะจิ้มคนของตัวเองแบบนั้นเหรอฮะ
อ้าว ถ้าคุณเป็นรัฐบาลหรือคุณเป็นการเมืองคุณจะจิ้มใครล่ะ
อืม
nature มันเป็นอย่างนั้นผมไม่ได้โทษว่าเขาเลวร้ายอะไรแต่ว่า
ครับ
nature ของรัฐบาลเขาก็จะทำอย่างนั้น ธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ไอ้นี่มันด่ากูเป็นประจำไอ้นี่มันมองไม่เคยตรงกับกูไม่เอา นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
และระดับปลัดกระทรวงเนี่ยมันก็รู้จักกันทั้งนั้นน่ะ
อา
เอาคนไหนไม่เอาคนไหนก็จิ้มออกมา
ครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.